ข้อแตกต่างระหว่างแก้วโม่งลูกป้อนนะครับ ลูกป้อนพม่ากับลูกป้อนอินเดียแตกต่างกันตรงไหน ง่ายๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ามีจุดไหนบ้างที่เป็นข้อสังเกตนะครับ สวัสดีครับเพจนกแก้วโม่ง by Weeradet ครับ วันนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างนะครับ ระหว่างลูกป้อนโม่งพม่ากับลูกป้อนโม่งอินเดียนะครับ ว่าเขาแตกต่างกันตรงไหนนะครับ บางคนเนี่ยไปซื้อนกเนี่ย พ่อค้าแม่ค้าอาจจะบอกว่าตัวนี้แก้วโม่งอินเดียนะ เพราะมันตัวใหญ่มากเลยอย่างเงี้ยพอได้มาปุ๊บเอามาให้ผมดู หรือว่าถ่ายรูปมาให้ดูส่งวิดีโอมาให้ดูแล้วมันเป็นพม่า ผมบอกมันเป็นพม่าเขาบอกว่าเนี่ยคนขายบอกเป็นอินเดีย มันจะเป็นพม่าได้ไงเนี่ยเมื่อมันตัวใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้เราเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ามันแตกต่างกันตรงไหนนะครับ ในเนี้ยจะมีพม่า1ตัวนะครับ อินเดียอีก2ตัว เดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูนะครับ ถามว่ามันตัวใหญ่ไหมพม่าตัวนี้ตัวใหญ่นะครับ แก้วโม่งพม่าตัวนี้เป็นนกแก้วโม่งที่ตัวใหญ่ เป็นตัวผู้ เป็นนกตัวใหญ่มากนะครับ ตัวนี้ครับ ผมตั้งชื่อว่าเจ้าฮัก เพราะมันใหญ่ นะฮะ มันตัวใหญ่จริงๆ ในวัยที่ไล่เลี่ยกันเนี่ยครับ ดูฮะ มันตัวพอๆกับอินเดียเลย นะฮะสองตัวเนี่ยครับ ดูแทบไม่ออกว่ามันตัวมันขนาดน้ำหนักตัวเนี่ยเท่ากันเลยนะครับ ตัวนี้อาจจะมีอายุมากกว่าประมาณสัก5 วัน ตัวนี้25 วัน ตัวนี้อาจจะ30 วันอะไรเงี้ยครับ ตัวนี้คือโม่งพม่านะฮะ ตัวนี้โม่งอินเดีย เห็นไหมครับ มันความแตกต่างมันเนี่ย แทบจะดูไม่ออก เพราะฉะนั้น คนขายจะบอกว่าตัวนี้โม่งอินเดีย คนมือใหม่ไปซื้อก็จะไม่รู้นะครับว่าไอ้จริงจริงป่ะเขาบอกอินเดียก็คืออินเดีย แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ มันเป็นพม่า มันเป็นพม่าที่ตัวใหญ่เท่านั้นเองนะครับ ดูอย่างแรกที่เราต้องดูเลยนะครับ แก้วโม่ง พม่าหรืออินเดียนะครับหนึ่งหางครับ ปลายหางนะฮะ ปลายหาง มันจะเหลือง ของพม่ามันจะไม่เหลืองเลยเห็นไหมฮะ นี่คือปลายหาง มันเหลืองนิดเดียวนะแค่ปลายนิดๆเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอินเดียกันนะครับ นี่คือปลายหางของลูกป้อนนะฮะ ส่วนมากเราจะไปเจอไซส์เนี้ย ตามที่ร้านขายที่เขาขายกันไป เราจะไปเจอไซส์นี้กันนะฮะเนี่ยฮะปลายหาง จำไว้นะครับ ดูปลายหางก่อนเลย ปลายหางสองเส้นหลักเนี่ยครับ เนี่ยครับ เนี่ยฮะสองเส้นเขาเรียกว่าหางชัย จะมีอยู่สองเส้นที่ยาวที่สุด เห็นไหมฮะ นี่คือพม่า นะครับสองเส้นกลางเนี่ยเห็นไหมครับ มันจะคือพม่านะฮะ ที่เป็นสีน้ำเงินออกสีน้ำเงินหน่อยๆเนี่ยครับ มันเหลืองแค่ปลายนิดเดียวเองนะครับ อันนี้คือปลายหางของพม่านะครับ ต่อไปเท้า นี่ อันนี้คือเท้าของพม่า มันจะออกสีดำๆหน่อยครับ มันยังไม่เหลืองนะถามว่าเดี๋ยวโตมามันจะเหลืองไม่เหลืองครับเดี๋ยวมันโตมามันจะเหลือง แต่ตอนนี้มันไม่เหลืองแล้วครับมันจะออกสีอย่างเงี้ย นะฮะออกสี ดำๆคล้ำๆหน่อยนะครับ บางคนหาว่าจะเป็นแก้วม่วงอินเดียจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ เท้าพม่าต้องเท้าเหลืองใช่ครับพม่าเท้าเหลืองแต่มันต้องอายุเยอะแล้วมันถึงจะเหลืองนะครับปีขึ้นไปอย่างเงี้ยครับมันถึงจะเหลืองนะครับ ปลายหางสำคัญที่สุดกับเท้านะครับดูที่เท้ากับปลายหางนะครับเดี๋ยวเรามาดูอินเดียกันนะครับ มาดูปลายหางก่อนเลยเห็นไหมครับ นี่ปลายหางอินเดีย เห็นไหมครับ มันไม่มีสีน้ำเงินเลย นะครับนี่ฮะนี่หางหลัก2เส้นเนี่ยฮะ2เส้นหางหลักของเขาเนี่ยเห็นไหมครับ นี่คือความเหลืองของมันเยอะกว่าใช่ไหม กับพม่าเมื่อกี้ครับที่เรากลับไปดูพม่าเมื่อกี้ปุ๊บมันจะปลายหางมันจะออกเป็นสีน้ำเงินบ้างแต่อันนี้คือปลายหางมันจะเยอะมากนะครับเป็นเหลืองเลยนะครับเหลืองเยอะเหลืองชัดเหลืองอ่อนนะครับเห็นชัดๆเลยว่ามันเหลืองนะครับ แล้วก็เท้าเห็นไหมครับเท้าก็จะออกเป็นสีพวกนี้ครับขาวบ้างบางทีก็จะเป็นสี เทาอ่อนๆนะครับสีหม่นๆอย่างเงี้ยครับ จะไม่ดำนะจะไม่มีเกล็ดดำเลยนะครับอันนี้คือเท้าของอินเดียอันนี้คือปลายหางของโม่งอินเดียนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆเนี่ย เวลาไปซื้อเนี่ยถ้าเจอใบนี้ปุ๊บดูปลายหางก่อนเลยถ้าเขาบอกอินเดียนะขอดูปลายหางก่อนถ้าปลายหางไม่ใช่อย่างนี้เนี่ย ไม่ใช่อินเดียครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ ความแตกต่างระหว่างลูกป้อนแก้วโม่งพม่ากับแก้วโม่งอินเดียนะครับก็มีแค่2จุดเท่านั้นนะครับมาดูกันปลายหางหนึ่งนะครับสำคัญที่สุดปลายหางครับ ปลายหางเหลืองเยอะลงเหลืองเหลืองเยอะๆเหลืองขึ้นมาเยอะๆเลยเท่านี้เลยนะครับนั่นคืออินเดียนะครับถ้าปลายหางเหลืองน้อยแค่ปลายหาง ตรงขอบริมขอบขนเนี่ยเหลืองๆเนี่ยอย่างนี้ไม่ใช่อินเดียนะครับเป็นพม่านะครับแล้วก็เท้านะครับพม่าจะออกเท้าดำๆตอนเด็กๆนะครับเท้าจะออกเป็นเกล็ดสีดำๆสีเข้ม อินเดียก็จะออกเป็นสีอ่อนๆสีจางๆขาวบ้างออกเหลืองๆอ่อนๆขาวๆสีครีมอะไรพวกนี้ครับอันนี้จะเป็นเท้าของอินเดียนะครับ ก็มี2จุดนะครับลองไปดูกันนะครับเวลาเราไปซื้อนกนะครับให้สังเกต2จุดนี้นะครับคือจุดตายของลูกป้อนโม่งอินเดียหรือโม่งพม่านะครับ ตัวอย่าไปคิดนะครับบางทีตัวพม่ามันตัวใหญ่นะครับอย่างเจ้าเนี้ยเจ้าฮักนี่ก็คือตัวใหญ่ตัวใหญ่เท่ากับอินเดียเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครบอกตัวใหญ่อินเดียไม่ใช่นะครับให้ดูดีๆนะครับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมและติดตามหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับมือใหม่แล้วก็คนที่กำลังคิดจะเลี้ยงนกแก้วโม่งทุกท่านนะครับ ก็ขอให้เลี้ยงนกแก้วโม่งอย่างมีความสุขนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับสวัสดีครับ